2ประวัติ ซี ศิวัฒน์พิธีกรหนุ่มหล่อคนใหม่ รายการร้องข้ามกำแพง ดีกรีพระเอกมากฝีมือฝีปากกล้าวาจาแซ่บผลงานไม่ธรรมดา รายงานข่าวเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2567 วงการบันเทิงต้องสั่นสะเทือนเมื่อกันต์ กันตถาวร พิธีกรชื่อดังของรายการยอดฮิตร้องข้ามกำแพง ประกาศยุติบทบาทพิธีกรชั่วคราว หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับกรณีดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งสร้างความตกใจให้กับแฟนๆ อย่างมาก เนื่องจากกันเป็นที่รู้จักในฐานะพิธีกรหลักที่สร้างสีสันให้กับรายการมาอย่างยาวนาน และได้กลายเป็นภาพจำของผู้ชมที่คุ้นเคย ในขณะที่แฟนๆ รายการต่างคาดเดากันว่าทางรายการจะนำใครมาแทนบทบาทพิธีกร ล่าสุดทางเวิร์คพอยท์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าพิธีกรคนใหม่ ที่จะมารับหน้าที่แทนกันในรายการร้องข้ามกำแพง คือซี ศิวัฒน์ โชติชรินทร์ พระเอกหนุ่มหล่อผู้มากความสามารถและมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นที่คาดการณ์ของแฟนๆ ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ประวัติ ซี ศิวัฒน์พระเอกมากฝีมือ ศิวัฒน์โชติชรินทร์หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อซี ศิวัฒน์ เป็นนักแสดงและพิธีกรมากฝีมือที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงไทยมาเกือบ2 ทศวรรษ ซีเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2525 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นลูกชายคนเล็กในครอบครัวที่มีพี่น้อง3 คน โดยมีคุณพ่อเป็นเจ้าของกิจการสวนปาล์ม โรงแรมและรีสอร์ท เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีความพร้อมด้านการเงิน แต่ซีเลือกที่จะสร้างชื่อเสียงด้วยความสามารถของตนเอง ด้านการศึกษา ซีจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนแสงทองวิทยา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ซึ่งหลังจากจบการศึกษาแล้ว ซีได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว เส้นทางสู่วงการบันเทิง จุดเริ่มต้นของซีในวงการบันเทิงเริ่มต้นเมื่อเขาอยู่ในช่วงปี 3 ของการศึกษามหาวิทยาลัย มีโมเดลลิ่งมาติดต่อให้เขาไปถ่ายโฆษณา GSM ทันปะ และจากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสสำคัญในการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 และเริ่มแสดงละครเรื่องแรกคือ สุภาพบุรุษลูกผู้ชายในบทบาทเพื่อนพระเอก แม้ว่าจะไม่ใช่บทนำ แต่ซีสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง หนึ่งในผลงานที่ทำให้ซีเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางคือบทบาทในละคร เบญจาคีตาความรักที่เขาได้แสดงความสามารถในการเล่นดนตรีและการเต้น อีกทั้งยังมีละครดังๆอีกมากมาย เช่นอุ่นไอรักและหลังคาแดง ซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในพระเอกยอดนิยมของวงการบันเทิงไทยอย่างรวดเร็ว ผลงานเด่นที่สร้างชื่อเสียง นอกจากละครดังที่กล่าวมาแล้ว ซี ศิวัฒน์ยังได้ฝากฝีมือไว้ในละครที่ประสบความสำเร็จอีกหลายเรื่อง อาทิรักสุดขั้ว แม่คุณทูลหัว คมแฝก ปิ่นมุก ลิลลี่สีกุหลาบ และเพลงดินกลิ่นดาว ทุกเรื่องล้วนแสดงถึงความหลากหลายในการแสดงของเขา ไม่ว่าจะเป็นบทบู๊ ดราม่าหรือคอมเมดี้ ซีสามารถทำได้ดีทุกบทบาท จนทำให้เขาเป็นนักแสดงที่มีฝีมือ และเป็นที่ต้องการในวงการบันเทิงอยู่เสมอ บทบาทใหม่ในฐานะพิธีกร นอกจากงานแสดง ซี ศิวัฒน์ยังมีบทบาทในวงการบันเทิงด้านอื่นๆด้วย เช่นการเป็นดีเจที่คลื่น 93.5 EFM และเป็นพิธีกรรายการต่างๆมากมาย เช่นเกมร้ายเกมรัก เปรี้ยวปากและหลุมดำ โดยการเป็นพิธีกรของซีเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงว่าเขามีสไตล์ที่สนุกสนาน ฝีปากกล้าและวาจาแซ่บ ซึ่งตรงกับคาแรคเตอร์ของรายการร้องข้ามกำแพง ที่ต้องการความเฮฮาและสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม การที่ซีได้รับบทบาทพิธีกรในรายการร้องข้ามกำแพง ทำให้แฟนๆหลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่สนุกสนานและการสร้างสีสันใหม่ๆให้กับรายการ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ ที่แข็งแกร่งของเขาในฐานะพิธีกรที่มีความสามารถครบครัน ชีวิตส่วนตัวของซี ศิวัฒน์ ในด้านชีวิตส่วนตัว ซีแต่งงานกับนักแสดงสาวชื่อดังเอมี่ กลิ่นประทุม เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2557 ที่วังจักรพงษ์และจัดงานฉลองมงคลสมรสที่ห้องแอทินี คริสตัลฮอลล์ โรงแรมพลาซ่าแอทินี เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนปีเดียวกัน ทั้งคู่ถือเป็นคู่รักดาราที่หลายคนชื่นชม และยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เสมอ